มือใหม่ทำไมต้องปรับจักรยานนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ ผมเห็นนะครับหลายท่านนะครับที่เป็นมือใหม่ ออกปั่นจักรยานนะครับ ออกกำลังกาย และมีปัญหาว่าปั่นได้ไม่ไกลนะครับ เกิดอาการปวดเมื่อยนะครับ บริเวณขาหน้าขาหรือว่าน่องนะครับ เพราะว่าท่านไม่ได้ปรับจักรยาน วันนี้ผมจะพูดถึงพื้นฐานนะครับสำคัญนะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับต้นๆเลยนะฮะจะไม่พูดให้มันยุ่งยากนะครับ เอาง่ายๆก่อนนะครับสำหรับมือใหม่ลองไปทำดูนะครับ อันดับแรกนะฮะเวลาท่านขึ้นนั่งบน อานของจักรยานนะครับ ลักษณะนี้นะครับ สิ่งที่ท่านต้องทำอันดับแรกคือขานะครับกับอานเนี่ยอานจะต้องยืดสุดนะครับขาของท่านเนี่ยต้องตึงลักษณะนี้นะครับ ตึงลักษณะนี้ เพื่อเวลาท่านปั่นทางไกลมันจะไม่ปวดเมื่อยนะครับ เพราะว่าท่านไม่ต้องออกแรงที่จะปั่นจักรยานเยอะนะครับ และก็ไม่ใช้การปั่นแบบเต็มเท้าตรงนี้นะครับ ใช้ส่วนด้านหน้าของเท้าลักษณะนี้นะครับ วางลักษณะนี้เนี่ยช่วยในการปั่นนะครับ เราจะเรียกว่าปั่นจักรยานนะครับ อย่างนี้เรียกว่าถีบจักรยานนะครับ อย่างนี้ปั่นจักรยานนะครับ และในตอนต่อไปจะพูดถึงของระยะเอื้อมช่วงแขนนะครับ และการเซ็ตรถในท่าต่างๆ แบบเบื้องต้นนะครับ ขอให้ทุกท่านออกกำลังกายอย่างมีความสุขขับขี่ปลอดภัยและสนุกกับการปั่นจักรยานด้วยครับ